สวัสดีค่ะ มาพบกันนะคะกับคุณครูฤทัศน์อิสระสู้นะคะ กับวิชา Grammar ค่ะ ชั้นเกรด สี่ นะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร พร้อมนะคะ ไปดูกันค่ะอ้าวเรายังอยู่ในเรื่องของ Past Simple อยู่นะคะ ก็อยากจะให้เน้นย้ำนะคะจำกันชัดๆ เอ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย Past Simple รอบที่แล้วเราเรียนไปแล้วนะคะ โครงสร้างประโยคประกอบไปด้วยอะไรคะอ่ามาดูกันค่ะ subject บวก verb ช่องที่ สอง ถูกต้องค่ะ แล้ว Past Simple ใช้ตอนไหนคะ ใช้ตอนไหน ปัจจุบัน อนาคตหรืออดีต อ่า เฉลยเลยนะคะ เช่ง เกิดขึ้นในอดีตค่ะ แล้วเหตุการณ์นั้นมันก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไม่เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ คือไม่เกิดซ้ำเดิมนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ ในประโยคนะคะ จะมีตัวบอกเวลาก็คือ adverbs of time ใช่ไหมคะ ที่จะช่วยทำให้เด็กๆเนี่ยมองเห็นว่าเอประโยคที่มันขึ้นอยู่เนี่ยมันเป็น tense อะไร เพราะว่าเด็กๆจะได้เรียนอีกหลาย tense มากเลยนะคะ อันนี้มันจะเป็น tense basic นะคะ พื้นฐานเป็นปัจจุบันอดีต อนาคต สาม อันที่เด็กๆได้เคยเรียนไปใช่ไหมคะอ่าแต่ว่าถ้ามีคำบอกเวลาในประโยคเนี่ย มันก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยอ่าได้สังเกตนะคะ แล้วก็จะได้มองเห็นว่า อ๋อ ประโยคนี้นะ เขาจะให้เราทำเป็นอดีต ปัจจุบันหรืออนาคต ถ้าเด็กๆเห็นนะคะ เห็นคำว่า last week นะคะ เห็นไหมคะ มีคำว่า last last week ก็แปลว่าสัปดาห์ที่แล้วนะคะ yesterday night เมื่อคืนนี้ตอนกลางคืนเลยนะคะ two days ago เห็นไหมคะ สองวันที่แล้วใช่ไหมคะ ถ้าเห็นคำแบบนี้ปุ๊บทำให้เรารู้ว่าอะไรคะ ประโยคนั้นเป็นอดีตถูกต้องค่ะอ่าความสำคัญของประโยค past simple นะคะ นอกจากจะเป็นคำบอกเวลาแล้วนะคะ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันก็คือ verb ช่องที่สอง ซึ่งคุณครูมั่นใจว่าเด็กๆก็ยังงงอยู่ว่า verb ช่องที่สอง อะไรคือ verb ช่องที่สอง ก็คือจะบอกว่าในภาษาอังกฤษนะคะคำกริยาเด็กๆ รู้จักคำกริยาใช่ไหมคะ eat กิน swim ว่ายน้ำ go ไป ใช่ไหมคะ walk เดินประมาณนี้เป็นคำกริยาที่แสดงท่าทางออกมาได้ใช่ไหมคะอ่าเวลาเราเล่าเรื่องให้เป็นอดีต หรือว่าพูดถึงเหตุการณ์ในอดีต เราก็จะต้องเปลี่ยนเป็น verb ช่องที่สอง ซึ่งคำกริยาที่กล่าวไปเมื่อกี้นี้นะคะ ที่พูดถึงไปเมื่อกี้นี้นะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่ากริยาสามช่องอ่าเรียกเป็นภาษาไทยว่ากริยาสามช่องนะคะ คือมันมีทั้งหมดสามช่อง ช่องที่หนึ่งก็จะเป็นอ่าช่องปัจจุบันนะคะ ช่องที่สองก็เป็นช่องอดีต ช่องที่สามไม่ใช่อนาคตนะคะ ช่องที่สามเราก็จะใช้กับ tense ของ perfect ซึ่งเด็กๆจะได้เรียนตอนเกรด ห้า แต่ตอนเนี้ยนะคะเด็กๆเรียนช่องที่สองก่อน ช่องที่บอกถึงความเป็นอดีต ซึ่งกริยาที่แสดงความเป็นอดีตนะคะ มันก็มีสองแบบค่ะนะแบบที่หนึ่งนะคะเรียกว่า regular verb regular verb ก็คือคำกริยานะคะ ที่เอามาเติม ed อ่าเอามาเติม ed นะคะ ข้างท้ายนะคะ เอามาเติม ed ข้างท้ายอย่างเช่นคำว่า walk นะคะ ก็เอามาเติม ed ใช่ไหมคะ คราวที่แล้วเราก็ได้พูดถึงไปแล้วนะคะ เอามาเติม ed แต่มีอีกประมาณร้อยกว่าคำเท่านั้นเอง ซึ่งคำศัพท์ในภาษาอังกฤษมันเป็นมีเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนคำเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าคำที่เปลี่ยนรูปเนี่ยค่ะ มันมีแค่ร้อยกว่าคำเอง ซึ่งเด็กๆก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าจะต้องท่องทั้งหมด ร้อย กว่าคำนั้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่เกรดสี่นะ ก็ยังจะใช้จำนวนหนึ่ง น่าจะบอกได้ว่ามันน่าจะใช้มากกว่า ห้าสิบ คำ อย่างน้อยเด็กๆก็ต้องท่องแล้วล่ะนะคะ แต่ว่าวันนี้มีเกมมาให้เล่นด้วย อ่างั้นเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปเรื่อยๆก่อนนะคะ คราวนี้ regular verb ให้จำว่า regular verb ก็คือคำกริยาปกติเนี่ย แล้วก็เอามาเติม ed ก็กลายเป็น verb ช่องที่สองนะคะ อีกแบบหนึ่งเรียกว่า irregular verb นะคะ irregular verb ก็คือคำกริยาที่เอามาเปลี่ยนรูปนะคะ เอาคำกริยาที่มาเปลี่ยนรูป เปลี่ยนรูปยังไง ก็คืออย่างเช่นคำว่า go g o go อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แล้วถ้าให้เป็น verb ช่องที่สองก็เปลี่ยนเป็น went w e n t went นะคะ วันนี้เรายังไม่พูดถึง verb ช่องที่สามแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเด็กๆจะงงฉะนั้นเอาเป็นสอง tense ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่น uh, I go to school every day ฉันไปโรงเรียนทุกวันเลยใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เราก็ไม่ได้ไปแล้วใช่ไหมคะ อ่า ตอนนี้เราอยู่บ้านอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าจะเล่าว่าเมื่อวานฉันไปโรงเรียนมา ก็บอกว่า I went to school yesterday มันจะต้องเปลี่ยนแบบนี้นะคะ อ่า เพื่อการสื่อสารที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็จะได้รับข้อมูลที่ไม่ไม่ผิดเพี้ยนไปว่า เอเฮ้เมื่อกี้เขาพูดว่าเขาไปตอนปัจจุบันหรือว่าเขาไปตอนอดีต หรือว่าเขาจะไปในอนาคต ฉะนั้นถ้าเราบอกว่าเราไปมาแล้วนะคะ ก็ต้องใช้เป็น verb ช่องที่สอง ให้เด็กๆจำแบบนี้นะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูต่อเลยนะคะเอาละค่ะ วันนี้จะเข้าเรื่องของโครงสร้างประโยคของ Past Simple โครงสร้างประโยคของ Past Simple affirmative form ประโยคบอกเล่าก็คือเจ้าตัวประโยคปกติเนี่ยค่ะ subject ใช่ไหมคะ บวก verb ช่องที่สองอ่าแค่นี้มันก็กลายเป็นประโยค Past Simple เรียบร้อยแล้วเป็นอดีตนะคะตัวตัวอย่างคืออ่านะคะมาดูที่ตัวอย่างกัน He went to bed early yesterday อ่าแปลว่าอะไรคะ เขาเข้านอนแต่หัวค่ำเลยเมื่อวานนี้ ใช่ไหมคะ เขานอนไปหรือยัง นอนไปแล้ว ใช่ไหมคะ ก็ go to bed แปลว่าไปเข้านอนใช่ไหมคะ ก็เปลี่ยนเป็น went to bed นะคะ แล้วก็มีคำบอกเวลาด้วยว่า yesterday เมื่อวานนี้ เห็นไหมคะ ประโยคของเราก็กลายเป็นประโยค Past Simple ที่ถูกต้องเลยค่ะ ลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ My father drove his car to work. My father drove his car to work. คุณพ่อของฉันขับรถไปทำงาน ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือมีอดีต ใช่ไหมคะ อดีตก็คือคำว่า drove เป็น verb ช่องที่ สอง อันนี้ไม่มีคำบอกเวลา ใช่ไหมคะ verb ช่องที่ หนึ่ง ของ drove ก็คือคำว่า drive อ่า ก็คือคำว่า drive นะคะ ก็ถ้าเราจะใช้ drive อันนี้ก็ต้องใช้ตอนปัจจุบัน แต่ถ้าบอกว่าคุณพ่อขับรถไปทำงานนะคะเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเป็น my father drove his car to work yesterday ก็ได้แบบนี้นะคะอ่ามาดูต่อนะคะ พอมีประโยคบอกเล่ามันก็จะต้องมีประโยคปฏิเสธอ่าประโยคปฏิเสธนะคะ ก็เรียกว่า negative form นะคะ มีเพิ่มเติมมาอ่าอยู่ดูที่ตัวหนังสือสีเหลืองนะคะ did not หรือ didn't เหมือนกัน did not เป็นตัวเต็ม เราจะเขียนตัวย่อก็ได้เป็น didn't นะคะ เอา did มาช่วยทำให้เป็นประโยคปฏิเสธ เพราะว่าเราไม่สามารถเอาคำว่า not ไปเติมหลัง verb ได้เองเลยนะคะ ต้องมี helping verb มาช่วย คราวนี้เราเอา did เข้ามาช่วยนะคะ แล้วก็เปลี่ยน verb ตัวเดิมให้กลับไปเป็น verb ช่องที่หนึ่งนะคะ ตัวอย่างเช่น He didn't go to bed early yesterday. เมื่อกี้เราใช้คำว่า went ใช่ไหมใช่ไหมคะอ่าเปลี่ยน went กลับมาเป็นคำว่า go และเอาคำว่า didn't มาทำเป็นตัวปฏิเสธเป็น He didn't go to bed early yesterday หมายความว่าเขาไม่ได้นอนแต่หัวค่ำเมื่อวานนี้อ่านะคะ เห็นไหมก็มีความเป็นปฏิเสธแบบอดีตอดีตเลยนะคะ ต่อไปอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ My father didn't drive his car to work. คุณพ่อไม่ได้ขับรถไปทำงาน เมื่อกี้เราใช้คำว่า drove ใช่ไหมคะ เปลี่ยนกลับมาเป็นคำว่า drive เป็น verb ช่องที่หนึ่ง แล้วก็เอา didn't นะคะ มา เป็น verb ช่องที่สองทำหน้าที่เป็นอดีตให้ เอ เอา did มาจากไหน did ก็คือ verb to do นะคะ verb to do verb to do เนี่ยนะคะ มันก็แบ่งเป็นกริยา สาม ช่องเหมือนกันนะคะ ช่องแรกก็มี do กับ does เพราะว่าเป็นเป็นเอกพจน์กับพหูพจน์อันนี้จำได้เนาะใช่ไหมคะ แต่พอมาเป็นอดีตก็ต้องเปลี่ยนเป็น did อ่า ประมาณนี้นะคะอ่าอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ เป็นประโยคคำถาม interrogative form นะคะ ไม่ยากเลย ไม่ยากเลยก็เอา did ขึ้นต้นหน้าประโยคแล้วก็เขียนด้วยตัวใหญ่นะคะ เขียนด้วยตัวใหญ่ก็ตามด้วย subject ก็แล้วก็เปลี่ยนกลับมาเป็น verb ช่องที่ หนึ่ง แล้วก็อย่าลืมเครื่องหมาย question mark นะคะ มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ ก็เป็น Did he go to bed early yesterday? เห็นไหมคะ เขานอนแต่หัวค่ำเมื่อวานนี้ใช่ไหม ก็ถามเป็นประโยคคำถามแบบอดีตอดีตนะคะ ต่อไปค่ะ เล่าอีกหนึ่งตัวอย่างหนึ่งนะคะ Did my father drive his car to work? อันนี้ก็ไม่มั่นใจว่าคุณพ่อขับรถไปทำงานหรือเปล่าเมื่อวาน ก็เราก็เลยถามว่า Did my father drive his car to work? ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นตัวอย่างประโยคนะคะ ประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ แล้วก็ประโยคคำถามนะคะ แล้วก็ค่อยๆเรียนไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยๆจำไปเหมือนกัน อ่า คราวนี้ไปดูต่อค่ะ วันนี้มีอะไร เอาละค่ะ ถึงเวลาเล่นเกมแล้วอ่าเผื่อว่าเด็กๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ช่วยได้นะคะ คุณพี่เรียกมาเลยค่ะ มาช่วยกันทำตรงนี้นะคะ มาดูนะคะ เดี๋ยวจะให้เปลี่ยนคำกริยาที่เขาให้มานะคะ มีทั้งหมด สิบสี่ คำนะคะ เปลี่ยนให้เป็น verb ช่องที่สองอ่า พูดปากเปล่าก็ได้นะคะ เดี๋ยว Kru Lee เป็นคนเขียนเองอ่ามาดูค่ะ คำแรกคำว่า drink D R I N K drink drink verb ช่องที่สองของ drink คือ drank D R A N K drank ต่อไปค่ะ คำที่สองค่ะ read R E A D read verb ช่องที่สองของ read คือ read แต่เขียนเหมือนเดิมแต่อ่านไม่เหมือนเดิมนะคะ เป็น read ต่อไปค่ะคำว่า eat E A T eat กิน verb ช่องที่สองของ eat คือ คือ ate A T E ate เก่งมาก ต่อไปค่ะ B U Y buy ซื้อ ค่ะ เปลี่ยนเป็น verb ช่องที่สองคำนี้อาจจะยากนิดหนึ่งอ่าแต่ให้เด็กๆจำไว้นะคะ เปลี่ยนเป็น verb ช่องที่สองก็คือคำว่า bought B O U G H T bought ต่อไปค่ะคำที่ห้าค่ะคำว่า take เปลี่ยนเป็น verb ช่องที่สองค่ะ คือคำว่า Took T O O K took ต่อไปค่ะคำที่ หก ค่ะ swim เปลี่ยนเป็น verb ช่องที่ สอง ก็คือคำว่าคำว่า swam เก่งมาก ต่อไปนะคะ S W A M swam ต่อไป make ค่ะ verb ช่องที่ สอง ของ make คือ made แปลว่าทำนะคะ อันนี้น่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งรับประทานนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะคำว่า sleep S L E E P sleep verb ช่องที่สองของ sleep คือ slept S L E P T slept นอนไปแล้วนะคะ ต่อไปค่ะคำว่า speak S P E A K speak อ่า เป็น verb ช่องที่สองค่ะ speak แปลว่าพูด verb ช่องที่สองของ speak คือ spoke S P O K E spoke นะคะ ต่อไปค่ะคำว่า sing S I N G sing verb ช่องที่สองของ sing คือ sang S A N G sang ต่อไปค่ะคำที่ สิบเอ็ด ค่ะ write เขียน verb ช่องที่สองของ write คือ wrote ค่ะ W R O T E wrote ต่อไปค่ะคำที่ สิบสอง ค่ะ give verb ช่องที่สองของ give คือ gave G A V E gave ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะคำที่ สิบสาม see verb ช่องที่สองของ see มองเห็นก็คือ saw S A W saw คำสุดท้ายแล้วค่ะน่ะคำนี้น่าจะรู้นะคะ อ่า ก็คือคำว่า go G O go verb ช่องที่สองของ go คือ went โอเค เราได้ครบแล้วนะคะ สิบสี่ คำอาละค่ะ คราวนี้เป็นช่วงเวลาสนุกแล้ว Kru Lee จะให้เวลานะคะ ยี่สิบ วินาทีค่ะ หาคำ สิบสี่ คำนี้ในตารางค่ะ พร้อมแล้วนะคะ ลงมือค่ะ ยี่สิบ วินาที เริ่ม เอาละค่ะ หมดเวลาแล้ว หาได้กี่คำคะ หาได้กี่คำ โอ้ยหาได้น้อยก็ไม่เป็นไร อันนี้เล่นกันสนุกสนุก เด็กๆก็อย่าลืมไปท่องนะคะ อ่ะ ต่อไป ยังไม่หมดสนุกค่ะ ยังเหลืออีกหนึ่งเกม พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ รอบนี้น้อย เมื่อกี้ สิบสี่ เหลือ เก้า คำ เราจะเล่นบิงโกกัน แต่เด็กๆจะต้องนะคะ change these verbs into simple past form ให้เปลี่ยนคำกริยาที่ Kru Lee ให้มาเนี่ยนะคะ ให้เป็น verb ช่องที่ สอง ให้ได้ก่อน ทำพร้อมกันแล้วกันเนาะ ดีไหมโอเค คำที่หนึ่งค่ะ คำที่หนึ่งค่ะ คำว่า read เมื่อกี้ก็มี read verb ช่องที่สองของ read คือ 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 read อ่าแปลว่าอ่าน ต่อไป F W E D feed แปลว่าให้อาหาร ให้อาหารสุนัข ให้อาหารแมว ให้อาหารปลาก็ได้นะคะ อ่า verb ช่องที่สองของ feed คือ คืออะไรคะ fed F E D fed จำดีๆนะคะ ต่อไปค่ะคำว่า make เมื่อกี้ก็มีคำนี้คำว่า make เปลี่ยนเป็น verb ชนิดสองคือคำว่า made เก่งมาก ต่อไปค่ะ see มองเห็นค่ะ เปลี่ยนเป็น verb ชนิดสองค่ะ verb ชนิดสองของ see คือ saw เก่งมาก ต่อไป come ค่ะ C O M E come เปลี่ยนเป็น verb ช่องที่สองค่ะ เป็น came C A M E came ต่อไปค่ะ go เปลี่ยนเป็น verb ช่องที่สองค่ะ เป็นคำว่า went W E N T went ต่อไป tell tell แปลว่าบอก แปลว่าพูดออกไปนะคะ verb ช่องที่สองของ tell คือ told ค่ะ T O L D told นะคะ ต่อไปคำว่า give give แปลว่าให้ค่ะ verb ช่องที่สองของ give คือ gave ค่ะ ต่อไปค่ะ ride R I D E ride แปลว่าขี่นะคะ ขี่อะไรได้บ้าง ขี่จักรยาน ขี่มอเตอร์ไซค์ ขี่ม้า นะคะ อ่า verb ช่องที่สองของ ride คือ rode ค่ะ อ่า เด็กๆ ถ้ายังเด็กๆ ยังตอบไม่ได้ก็ไม่ซีเรียสนะคะ อ่า ก็ค่อยๆเรียนไปนะคะ แต่ว่าเด็กๆ อย่าลืมหากริยาสามช่องมาท่องนะคะ เอาละค่ะ ถึงเวลาสนุกอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เวลาไปหากระดาษกับดินสอมาค่ะนะคะ แล้วก็เอาคำที่อยู่ในข้อ หนึ่ง ถึงข้อ เก้า นะคะ ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ใส่ลงไปในช่องบิงโกได้เลยนะคะ ใส่ลงไปในช่องบิงโกได้เลยนะคะเก้าคำเลยแล้วก็ใส่สลับที่กันนะคะ ใส่สลับที่เลย แล้วมาเดาดูว่า Kru Lee จะพูดคำไหนออกไปอ่าถ้าสมมุติว่าเด็กๆใส่คำว่า saw ไว้ในช่องนี้นะคะ แล้ว Kru Lee พูดว่า saw เด็กๆก็กากบาทได้เลยชื่ออย่างนี้นะคะ กากบาทได้เลยนะคะอ่าแล้วถ้า Kru Lee พูดคำว่า fed อ่าแล้วเด็กๆเขียนช่องนี้พอดี เด็กๆก็กากบาทได้เลย แสดงว่าเด็กๆเหลืออีกกี่ช่องคะ ช่องหนึ่งและบังเอิญอีก Kru Lee พูดคำว่า went เห็นไหมคะ แล้วเด็กๆก็เขียนอยู่แล้วพอดีเลยใช่ไหมคะ เด็กๆก็ต้องบิงโกเลยชนะไปเลยนะคะอ่าประมาณนี้นะคะอ่าตอนนี้ Kru Lee ให้เวลาไปเอากระดาษนะคะ กับเขียนลงไปตีตารางอ่ะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนิดนึงนะคะ เอาละค่ะ เอาละค่ะ หากระดาษกับดินสอพร้อมแล้วใช่ไหมคะ งั้น Kru Lee ให้เวลาเหมือนเดิม ยี่สิบ วินาที ให้ในการเขียนค่ะ เขียนเลย โอเค เขียนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เขียนเสร็จแล้ว พร้อมที่จะเล่นเกมบิงโกกันหรือยัง นะคะ โอเคค่ะ คำแรกค่ะ เดาใจ Kru Lee ก่อนสิ Kru Lee จะเลือกอ๋อ Kru Lee ลืมบอกไป Kru Lee จะบอกแค่หกคำเท่านั้นอ่าหกคำเท่านั้น แล้วก็ใครบิงโกก่อนคนนั้นก็ชนะ ใครบิงโกก็ เย้กับตัวเองไป เย้ตบมือให้กับตัวเองไปนะคะ คำแรกที่ Kru Lee จะพูดไอ้ Kru Lee จะเลือกก็คือคำว่า คำว่า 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 fed ค่ะอ่าเด็กๆกากบาทลงไปเลยค่ะในแผ่นกระดาษของตัวเอง อ่าละค่ะคำต่อไปค่ะ Kru Lee จะเลือกคำว่า คำว่า road ค่ะ สองคำแล้วนะคะ ยังไม่มีใครบิงโกแน่นอนเพราะว่ามันต้องบิงโกสามคำอ่าสองคำแล้วนะคะ นับไปด้วย ต่อไปค่ะคำที่สาม Kru Lee เลือกคำว่า came ค่ะ ต่อไปค่ะคำที่สี่ค่ะ มีใครบิงโกแล้วไหมคะอ่าถ้ามีใครบิงโกแล้วก็ดีใจด้วยค่ะ เอาละค่ะ คนอื่นนะคะ ยังมีโอกาสลุ้นอีกสามครั้งค่ะ ต่อไปค่ะคำที่สี่ Kru Lee เลือกคำว่า went ค่ะ มีใครบิงโกไหมคะ มีใครบิงโกตบมือให้ตัวเองเลยค่ะ ต่อไปคำที่ห้าค่ะ คำที่ห้า Kru Lee เลือกคำว่าอะไรดีนะ คำว่า made บิงโกหรือยัง มีใครบิงโกหรือยังอ่าบิงโกแล้วก็ตบมือให้ตัวเองอีกค่ะ ต่อไปเป็นโอกาสสุดท้ายนะคะ ระหว่าง read saw told หรือ gave เอคำไหนดี เอคำไหนดี คำไหนดี ลุ้นอยู่ใช่ไหมลุ้นอยู่ใช่ไหม คำนั้นคือคำว่า saw ค่ะ โอเค ไม่ชนะไม่เป็นไรนะคะ เก็บเกมนี้นะคะ ไปเล่นกับผู้ปกครองก็ได้นะคะ ผู้ปกครองก็จะได้ช่วยเด็กๆนะคะ ทวนกริยาสามช่องไปด้วยนะคะเอาละค่ะ อันนี้ก็เป็นเกมเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่จะช่วยทำให้การจดจำดีขึ้นนะคะ แล้วก็จดจำด้วยความสนุกสนานนะคะ ก็ฝากการบ้านไว้ด้วยนะคะนะคะ อันนี้ก็ให้ให้เลือกดูค่ะ ลองดูนะคะรูปแบบประโยคนะคะ ประโยคบอกเล่าประโยคปฏิเสธ แล้วก็ประโยคคำถาม ลองเลือกดูนะคะ อันนี้ยังไม่เฉลยนะคะ เด็กๆต้องทำเองก่อนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องช่วยมากนะคะ แต่ถ้าเพราะถ้าผิดมากก็เริ่มช่วยได้นะคะอ่าแล้วก็มีอีกแบบฝึกหัดหนึ่งนะคะ ก็เป็นอันนี้แบบฝึกหัดเขียนนิดนึงนะคะอ่าก็เปลี่ยนให้เป็น verb ช่องที่สองหน่อย Kru Lee ใส่ verb ช่องที่สามมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ฝากผู้ปกครองนะคะ ช่วยเด็กๆท่องกริยาสามช่องด้วยนะคะ อา search ในอินเทอร์เน็ตว่าเป็นกริยาสามช่องของเกรด สี่ ก็ได้ค่ะจะเขาจะได้เลือกคำที่มันน้อยๆลงมาหน่อยนะคะ ที่มันมีความยากพอดีพอดีกับเด็กๆนะคะ ค่ะ ยังไงถ้ายังไม่เข้าใจกลับไปดูคลิปที่แล้ว หรือว่ากลับไปดูที่ตอนต้นของคลิปนะคะ แล้วก็ลองทำใหม่อีกครั้งหนึ่ง เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมทำการบ้านค่ะ บ๊ายบาย